สวัสดีครับมาติดตามความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศกันกับผมจิรติขันติพะโลนะครับล่าสุดเช้าวันนี้ตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆครับท่ามกลางแรงกดดันที่เกิดขึ้นจากในฝั่งของสหรัฐนะฮะหลังจากที่สหรัฐกับจีนมีความขัดแย้งกันมากขึ้นแต่ก็ตามเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐยังคงสามารถปรับตัวขึ้นมายืนอยู่ในแดนบวกได้ครับ โดยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแรงที่เข้ามากดดันจากปัจจัยสหรัฐกับจีนเนี่ยเข้ามากดดันตลาดหุ้นทั่วโลกเลยแต่อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นของสหรัฐนะครับยังสามารถปิดในแดนบวกได้โดยดัชนีดาวโจนส์ทำสถิติยืนอยู่ที่ระดับ 27,000 จุดได้นะครับเป็นครั้งแรกในรอบ 6 สัปดาห์เนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนทำให้นักลงทุนครับแห่เข้าไปซื้อหุ้นที่ถือว่าเป็นหุ้นปลอดภัยนะครับและสามารถต้านทานกับวัฏจักรทางเศรษฐกิจได้ดีเช่นหุ้นในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็กลุ่มสาธารณูปโภคนะฮะก็คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ย่ำแย่รุนแรงแค่ไหนเนี่ยคนก็ยังต้องกินต้องใช้เรื่องของน้ำเรื่องของไฟยังคงต้องมีอยู่นะครับก็ถือว่าหุ้นกลุ่มนี้เป็นหุ้นปลอดภัยครับ ขณะเดียวกันนะครับนักลงทุนก็จับตาการเจรจาระหว่างทำเนียบขาวกับสภาคองเกรสของสหรัฐเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจฉบับใหม่ซึ่งคาดว่าจะมีวงเงินราวประมาณ1ล้านล้านดอลลาร์นะครับโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดอยู่ที่ระดับ 27,000 กับอีก 5 จุด เพิ่มขึ้นมา 165 จุดนะครับหรือว่า 0.62% นักลงทุนนะครับก็เข้าไปซื้อหุ้นในกลุ่มอุปโภคบริโภคสาธารณูปโภคนะครับซึ่งเป็นหุ้นปลอดภัยและก็มีพื้นฐานดีในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งโดยล่าสุดเมื่อวานนี้สหรัฐก็สั่งปิดสถานกงสุลจีนที่เมืองฮิวสตันภายใน 72 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็จีนออกมาประกาศว่าเตรียมจะตอบโต้มาตรการดังกล่าวด้วยครับ ขณะที่ภาคเอกชนออกมาประเมินนะครับว่าการส่งออกข้าวไทยในปีนี้อาจจะปรับตัวลงมาต่ำสุดในรอบ 20 ปีเลยทีเดียวครับ ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์นะครับนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกว่าตัวเลขการส่งออกข้าวในช่วง 6 เดือนแรกตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายนไทยส่งออกได้ 3.14 ล้านตันลดลง 32.7% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนคิดเป็นมูลค่ากว่า 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐลดลงไป 12% โดยสาเหตุจากการส่งออกข้าวที่ลดลงมาเป็นผลมาจากหลากหลายปัจจัยนะครับทั้งค่าเงินบาทที่แข็งค่ากว่าคู่แข่งรวมทั้งปัญหาภัยแล้งด้วยดังนั้นสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยจึงได้ปรับคาดการปริมาณการส่งออกข้าวในปีนี้เหลือ 6.5 ล้านตันจากเดิม 7.5 ล้านตันคิดเป็นมูลค่า 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่ำสุดในรอบ 20 ปีนับจากปี 2543 โดยสมาคมนะครับต้องการให้ทีมเศรษฐกิจชุดใหม่เร่งแก้ปัญหาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันดูแลค่าเงินให้อ่อนค่ามาอยู่ที่ระดับ 32.50 บาทถึง 33 บาทแล้วก็เดินหน้านะครับแผนยุทธศาสตร์ข้าว 10 ปีให้ความสำคัญกับข้าวพันธุ์ใหม่ๆที่ตลาดต้องการด้วยครับ ขณะที่ธนาคารเพื่อการนำเข้าและส่งออกคาดการณ์ว่าการส่งออกไทยในปีนี้อาจจะติดลบไปตั้งแต่ 8-10% เลยทีเดียวครับ คุณขวัญใจเตชะเสสกุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยธุรกิจธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank นะครับบอกว่าภาพรวมเศรษฐกิจของไทยและประเทศคู่ค้าเริ่มจะกระเตื้องขึ้นมาอย่างช้าๆหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยจะเห็นได้จากดัชนีเศรษฐกิจต่างๆเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตาม Exim Bank นะครับก็ยังคาดการณ์ว่าการส่งออกของไทยในปีนี้จะติดลบสูงถึงตั้งแต่ 8-10% ขณะที่ประเมินเศรษฐกิจนะครับจะติดลบที่ประมาณ 6-8% ทั้งนั้นในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับ Exim Bank ได้มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อช่วยผู้ประกอบการการส่งออกทุกกลุ่มให้สามารถปรับตัวรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศประกอบไปด้วยบริการประกันการส่งออกสำหรับธุรกิจขนาดย่อมเพื่อช่วยผู้ประกอบการขนาดย่อมที่มีรายได้ไม่เกิน100ล้านบาทต่อปีหรือว่าจ้างงานไม่เกิน50คนที่เพิ่งเริ่มต้นส่งออกครับ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆกันต่อในช่วงของนิวข่าวเที่ยงครับ